วิธีดาวน์โหลดไดรเวอร์ canon เอ็ม พี สองแปดเจ็ด จากอินเทอร์เน็ต อันดับแรกให้ทำตามนี้ เปิด Google พิมพ์คำว่า canon เอ็ม พี สองแปดเจ็ด แล้วให้คลิกตรงที่วงกลมไว้บรรทัดที่สอง หลังจากนั้นติ๊กคำว่า Support and Download พิมพ์ตรงช่องคำค้นหาว่า เอ็ม พี สองแปดเจ็ด จะจะเจอหน้าตาแบบนี้ให้เลื่อนลงมา เลือกตรงชนิดแล้วเลือกคำว่า Driver กดค้นหา แล้วกดเลือก หัวข้อแรก เอ็ม พี สองแปดเจ็ด Series Driver Windows หรือถ้าไม่อยู่ที่หัวข้อแรกก็หาไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอ หลังจากนั้นกดดาวน์โหลด รอประมาณไม่เกินสองนาทีก็ดาวน์โหลดเสร็จ หลังจากนั้นไปเปิดไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมา แล้วก็ดับเบิลคลิกแตกไฟล์ เครื่องก็จะรันให้อัตโนมัติ หลังจากนั้นกด next กดเลือกทวีปเป็นทวีปเอเชีย แล้วก็กด Yes รอไม่เกินสามนาทีเครื่องก็จะรันหา ไดรเวอร์ พอเจอหน้าตาแบบนี้ให้เราเสียบปลั๊กไฟเสียบสาย ยู เอส บี กับเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วก็ปรินเตอร์ แล้วก็กดเปิดเครื่อง ไม่เกินหนึ่งนาทีเครื่องก็จะเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ หลังจากนั้นก็กดเสร็จสิ้น แค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วครับ